โอ้ยทำไมแหลกอย่างนี้
หนูอยู่ไกลมากเลยเนาะพี่เฟรมเนาะ
ไม่พี่อยู่ไกลวินอยู่ใกล้น้ำหวาน
ไร
เออไม่เป็นไร มา เดี๋ยวพี่ขุดไม้ก่อนแป๊บหนึ่ง
ซอมบี้อ่ะ นี่ไงบ้านพี่เฟรม ไหนป่ะ
พี่อยู่โคตรไกล
ไหน มีไกล น่าเหรอพี่เฟรมอยู่ตรงนั้น
แป๊บนึง
หนูเห็นละ ไหนพี่เฟรมยิงใครอ่ะ พี่เฟรมจับ
เฮ้ย
มาให้หนูยิงมั่งหนูจัดให้
เงียบไป
มองห้องหนูเออ
เฮ้ย อะไรยิงอะไรโถยังไม่มีธนูเลยจะไปยิง บ้าเปล่า
อ้
อ้าวน้ำมันโดนสเกลฆ่า
อืม
มาคืนแรกโดนสเกลเลย
พี่เฟรมมันแบบที่ขาด
บ้าพี่ไม่ได้ฆ่า เอาถามวินเมื่อกี้พี่ตัดไม้อยู่กับวินเนาะ
อืม
เออบ้าเปล่า เนี่ยพี่ยังเอาอาหารแมงมุมโอ๊ย เนี่ยพี่ตัดไม้อยู่เนี่ย ปะ
ทำไมสองคนนี้ชื่อเหมือนกันเลย
เอาน้ำหวานเอาไม้ไปสร้างบ้านหน่อย เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะ มีอยู่ก้อนเดียว <laughs> เดี๋ยวไปขุด
ครับเลยไหม
ครับเลยครับเลย
มันมาสร้างอะไรตรงนั้นเนี่ย
โอ้ ย พี่เฟรม
ฮ่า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 แอะ
บอกให้ไปสร้างตรงอื่นไม่ได้ให้สร้างตรงนั้น
เอาน้ำหวานเป็นไรอ่ะ
ก็พี่เฟรมโดนก็พี่เฟรมวางลาวา
บ้าพี่ไม่ได้วางถามวินดิเนาะ
เนี่ยมันใช่เขียนสเกลตัน
เออ
แล้วมันจะมีได้ไงล่ะ
เดี๋ยวพี่เก็บลาวาเอาไปปั๊มหินกันแล้วกัน
มือ
สงสัยมันเป็นบักอะมั้ง แบบลาวาผุดขึ้นมาเงี้ยโอ้โห เอา
อืม ไม่เป็นไร
ผู้สมรู้ร่วมคิด เอาเดินเข้าไปใส่ไฟเฉยเลยอะ แล้วลงน้ำแล้ว เฮ้ยสเกลระวังสเกล เอาสเกลอีกแก skeleton มันฆ่าน้ำหวานบ่อยมากอะ น้ำหวานไปทำอะไรให้มันโกรธแค้นมาเนี่ย เอามืดอีกแก
ไม่เฟรมเอามาให้หนู
ไม่
จำ
เฮ้ยระวังซอมบี้
อืม
เก็บเนื้อไปกิน
เอ้ยมันมีไส้กรอกด้วย
ฮะ แครอทไม่ใช่เหรอ
เอ้ยสเกลไม่นะ จะพาฉันเลยฉันไม่มีเห็ด ที่จะคุยกับแก
นี่ไงสเกลตัวจริงมาแล้ว
ตัวจริงด้วย
อ้าวน้อง
เขาเรียกว่าตัวจริงเสียงจริง
เฟม มีสเกล
skeleton ฆ่าอีกแล้ว
ก็พี่เฟรมข้าหนู
บ้าถามวินพิมพ์ได้ฆ่าเนาะ
น่าอ่านเด
ก็สเกลไง
เบีย
ก็ shoot by ก็ถูกไงก็ shoot by skeleton ก็ skeleton ฆ่าไม่ใช่
เออค่ะเออ
มันเลย
ระวัง creeper
ถ้าพี่เฟรม
creeper มา
ไม่ใช่คีป้า TNT
ตาย
อืม
โอ้แหลก creeper มา creeper มา
ไม่เชื่อ เนี่ย
creeper creeper อ้าติดไฟซะเอง
TNT
ก็เอาตัวจริงเลย
เลยอะ น้ำมันอยากรู้จักเพื่อนใหม่ของพี่ไหมอะ เขาเป็นเพื่อนที่ดีมากอะเนาะวินเนาะ
โอ้ ใครอะ
อืม
เขาเป็นเพื่อนที่แบบ เจ๋งอะ
ดีมาก
ต้นที่ก็แสบ
รู้ใช่ไหมว่าเขาคือใครวิน รู้ใช่ไหม
รู้
ดีมาก
อะไรอะ
เอา เพื่อนสุด love อะเพื่อนสุด love ของพี่อะ
อะไร
ริว
อ๋อ
วินลงไปเดี๋ยวพี่จะ
วินัย
แป๊บนึงหนูขอหนีก่อน
ไม่ใช่ น้ำหวานมานี่เดี๋ยวพี่พาเพื่อนออกมามันไม่ทำร้ายเอ้ยระวัง skele ตัวจริงมาแล้ว เดี๋ยวพี่จัดการ skele ให้
โอ้แล้วน้องมาตามเขามาทำไมเนี่ย
น้ำหวานจะตามอีกมาตรงนี้มันต้องอยู่คนเดียวมันถึงจะเห็นเพื่อนพี่
อืม
น้ำหวานต้องอยู่กับพี่อะแล้วพี่จะเสกได้ ระวังไอ้จิ๋วไปฆ่าแล้วน่ะ ตามติดชีวิตไอ้จิ๋ว ตาย นี่อะไรยิงหัวไอ้จิ๋ว อยู่ไหนอะ
นี่หนูอยู่ตรงนี้เห็นไหม
เนี่ยใช่ไหมอ๋อน้ำหวานอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวพี่จะ พาเพื่อนพี่มารู้จักเขาเป็นเพื่อนที่ดีมากอะวินไปตัดไม้กันไปเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่จะเสกเอ้ยไม่ใช่เสก
อืม
พาเพื่อนพี่มา เล่นพี่คือแบบว่าเพื่อนพี่เขามาได้ไง เขาเป็นเพื่อนที่ดีมากอะคือเล่นกับพี่ตลอดอะเนาะวินเนาะ
อืม
รอพี่แป๊บนึงพี่กำลังไลน์เรียกเขามาอยู่ กำลังเฟซอยู่กำลังเล่นเฟซกำลังแชท เขาเป็นเพื่อนที่ดีมากมาแล้วเพื่อนพี่
นะ ได้เหรอ
ใช่แล้วเขาชื่อว่าบ๊อบบี้
ดูท่าหนูอะ
เฮ้ย โอเคจบคลิปจบคลิปจบ